โอเค สวัสดีครับ พบกับช่องของลุงสองสองน้ำ V1 นะ ตอนแรกตั้งใจว่าจะเล่น Lucky Time ของแม็กก่อนนะ พอดีเหลือบเข้ามาดูในกลุ่มนะ อากวงปล่อยของอีกแล้วนะ เกมใหม่ PG มานะ เพิ่งรู้นะว่ามีเกมใหม่ของ PG เข้า เพราะข้อมูลจากในกลุ่มนี่แหละ อากวงแจ้งเอาไว้นะ เอา เดี๋ยวให้ดูแล้วกันนี่ อากวงมาแจ้งไว้ในกลุ่มนะ แจ้งมาว่าเกมใหม่ PG เข้า Lucky Time ก็เหลือบไปดูนะรอบแรกของยูฟ่านะ ไม่มีเกมใหม่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวลุงขอมาลองจัดเกมใหม่ดูเลยแล้วกัน ก็เล่นพร้อมกับพวกเราเนี่ยแหละ อย่าเรียกว่า รีวิวเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวลุงเข้ามาเล่นดูก่อนแล้วกันว่าเป็นลักษณะแบบไหนนะ เหตุผลที่เลือกเล่นของยูฟ่าก็เพราะว่ายูฟ่ามันขยับ bet ต่ำได้เกมใหม่ก็เลย อยากจะลองดูกับ bet ต่ำๆทุนต่ำๆดูก่อนนะ เพราะยังไม่รู้ว่าเล่นแนวทางไหนนะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครอยากมีกลุ่มแบบนี้นะ มาดูก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกนะ ส่วนก่อนรับชมคลิปนะ ฝากกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมนะ ฟังเสียงมายังกับอยู่ซาฟารีเลยเว้ย <laughs> เสียงแบบมีเสียงสัตว์ เสียงเพลงนะ มา เป็นเกมสายซื้อนะ ตัดไปเลยนะ ลุงไม่ชอบแน่นอนถ้าเกมสายซื้อ แต่เดี๋ยวขอลองเล่นดูก่อนว่ามันจะสนุกไม่สนุกนะ 1 2 3 5 ที่เห็นชัดๆพิเศษตรงกลางมาแล้วนะ วายเหมือนกับจะล็อกนะ ดูตารางการจ่ายแป๊บหนึ่งก่อนลูก ยูฟ่าน่าเบื่อหนึ่งอย่างก็คือทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษหมดเนี่ยแหละแล้วลุงฉลาดซะด้วยดิกับภาษาอังกฤษนะ ตัวแพงสิงโตช้างยีราฟจำ3ตัวนี้พอที่เหลือถูกๆเพนนะ ไอตัวในมาดากัสการ์นี่ชื่ออะไรลุงไม่รู้จักเว้ยจำชื่อไม่ได้แล้ว สัญลักษณ์2ใน3วายแถวกลางลุงว่าวายเวลาเข้าฟรีข้างในแม่งน่าจะล็อกว่ะ วิธีที่ดูง่ายที่สุดคือซื้อแม่งเลยไหนๆเป็นเกมสายซื้ออยู่แล้วนะ multiply นี่น่าจะตัวคูณขยับนะข้างในนะเดาเอานะเดาล้วนๆเลย4 free spin 12 หมุนนะ12 หมุนฟรีนะ ซื้อได้ตารางการจ่ายจากซ้ายไปขวาไม่ยาก ไม่ยากไม่ยากไม่ยากปัญหาคือว่าจะจ่ายไม่จ่ายก่อนลุงไม่ซีเรียสนะเพราะว่าก่อนหน้านี้เช้านี้ลุงมีกำไรจาก Jungle Delight มาแล้วนะของแม็กนะขอใช้กำไรสัก 1,000 มาลองเล่นเกมนี้ดูก่อนนะเนี่ยข้อดีของยูฟ่าลุงไม่แน่ใจว่าของแม็กจะเริ่มต่ำจาก bet 1ไหมนะแต่ยูฟ่ามันซื้อ bet ต่ำๆได้ข้อดีเลย พูดตั้งเยอะนะยังไม่ได้เล่นเลยนะอ่ะเข้ามาดูกันเลยนะ เผื่อใครยังไม่เคยเล่นก็ลองดูตามลุงไปเลยนะ ขอขยับคำนวณดูก่อนลูก4 scatter นะจากซ้ายไปขวาวายล็อกมาแล้วตัว Q ลุงอยากรู้ว่าแถวกลางคืออะไรนะตอนนี้ กำลังมีคำนวณตรงช่องกลางจะเป็น y หมดเลยนะ ช่องกลางถ้ามีการคำนวณทุกอย่างจะเป็น y ใช่ไหมโอเคเป็น y หมดตัวคูณขยับ ต่อไปเป็นคูณ3โอเค มาสังเกตอีกข้างนอกจะมี y ไหม ตรงนี้ข้างนอกไม่มี y ว่ะ ตรงนี้ข้างนอกน่าจะไม่มี y นะ ถ้าไม่มี y กูบอกเลยว่าไม่บันเทิงสักเท่าไหร่นะ เพราะทีเด็ดของเกม PG อะ Y มันอยู่แถว2กับแถว3เว้ยถ้าแถว2ไม่มี Y นี่ กูต้องลุ้น1กับ2ให้ติดกันด้วยนะ มาคำนวณขยับคูณ3มาต่อเพราะว่าของ PG อ่ะ และเกมนี้เป็นหนึ่งเกมที่มีช่องใหญ่ด้วยการมีช่องใหญ่นั้นลุงบอกไว้เลยไม่ใช่ข้อดีนะเขานับเป็นแค่1นะแล้วก็จะเสียจำนวนช่องเล็กๆแบบนี้ไปอ่ะหายไปเปล่าๆนะหนึ่งอย่างนะที่ลุงขอไม่สนุกกับมันก่อนแล้วกันเคมาไว้3ตัว3ตัวก็จริงแต่1กับ2ไม่มีคำนวณก็ไม่ได้ใช้นะ จริงๆแถว2อ่ะไม่น่าจะทำเป็นช่องใหญ่นะในความรู้สึกนะ เสียโอกาสหมดเหมือนซื้อหวย3ตัว ออกเลขเบิ้ลซะแล้ว2นะหมดลุ้น3ตัวเลยคราวนี้ ฟิลนั้นเลยวายล็อกมาก็จริงแต่1กับ2ไม่ได้ทำงานนี่ไงล่ะ และเป็นเกมสายซื้อด้วยกูด่าหมดอะสายซื้อกูไม่ชอบนะ <laughs> โอเค อาจจะเป็นอคติส่วนตัวนะเลยมองไม่ชอบซะก่อนนะ ลองดูก่อนไม่ซีเรียสนะเล่นแค่ bet 1นะเล่นให้รู้จักเขาเรียกแบบนี้10มาวายแถว3ลูก scatter 3ตัว แหมอู้ยังติดอยู่ยังติดอยู่สวยอยู่สวยอยู่ เข้าฟรีไหม แหมถ้าเข้าฟรีได้ก็โกงนะเดี๋ยวขอ อนุญาตซื้อที่ bet 1ทุน75บาทนะ โอ้เล่นน่ารักนะเล่นทุน bet 1บาทไม่ได้เล่นนานนะ ช่วงเล่นสล็อตใหม่ๆลุงใช้บ่อยมากนะ bet 1บาทนะกลัวไปหมดนะตอนนั้นนะไม่กล้าปรับ bet สูงกลัวแม่งไม่จ่ายเสียดายตังค์นะตัวคูณขยับเห็นแล้วนะหนึ่งอย่างนะ2 4 6 10นะ จากข้างนอกเริ่มจากคูณ1นะข้างในตัวคูณเป็น2 4 6 10ไม่ล็อกแน่นอนนะตัวคูณอะ แต่วายจะล็อกไหมลุงไม่แน่ใจนะมาดูกันนะ คำนวณยังไม่โผล่มาเว้ย มาแล้วนะวายแถว3ล็อกไหม ล็อกไหมมาดูว่ามันล็อกไหมนะคูณ6ไม่ล็อกนะวายใช้แล้วหายไปเลย ข้างในตื่นเต้นแค่ตัวคูณขยับเพิ่มขึ้นมานะ โอเควายแถว3มันดีแค่ตัวคูณเพิ่มขึ้นมานะตอนนี้ที่เห็นนะ ไม่มีอะไรเลยว่ะถ้าแบบนี้ โอเคไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นนะสำหรับตอนนี้นะถ้าไม่มีฟีเจอร์พิเศษอะไรระหว่างทางนะตอนนี้ถือว่าเป็นเกมเฉยๆสำหรับลุงเลยนะเพราะมองว่าแถว1กับแถว2อารมณ์ประมาณเพนกวินน้ำแข็งอ่ะถ้าเกิดมึงไม่คำนวณมาแถว1ก็ ไม่โอเคแล้วแหละ1กับ2อ่ะ ซ้ำร้ายนะช่อง2ยังมีช่องใหญ่อีกนะนั้นเดี๋ยวลุงขอเล่นตาม step สายปั่นแล้วกันนะเดี๋ยวถ้าเกิดไม่โอเคเราค่อยซื้อช่วงท้ายกันนะจะเล่นไล่ bet นะขอ3 5แล้วก็ถ้ายังพอมีทุนจะไป bet 10นะ เล่นเป็นเกมสายปั่นนะกันนะ3 50นะ bet ละ30หมุนแล้วกันไป มันไม่มีอะไรพิเศษไงมาวายแถว3เห็นไหม ไปต่อกวางกับเก้งกุ้งคูณ3จะดีหน่อยก็ตัวคูณที่มันขยับนี่แหละแต่มันจะขยับได้ไกลสักเท่าไหร่กัน